สวนดอกไม้ที่สวยที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ต้องที่นี่เลยครับผม สามหกหนึ่ง three six one นะครับ นี่ครับเป็นคาเฟ่ที่ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสุรินทร์ครับที่สวยนะครับ เป็นเหมือนอยู่บนเขาใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ เป็นคาเฟ่ที่แบบ เขาทำเป็นเนินอยู่บนเนินนะครับผมเอาดินมาถมเป็นเนินครับ สามหกหนึ่ง three six one แบบนี้ครับผม เนี่ยเขาก็จะมีสวนดอกไม้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จัดได้สวยงามให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายรูปนะครับ มาได้เลยครับ ตอนนี้ก็เปิดเลยครับผมมีสกายวอล์กมีสะพานชมวิวบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมครับ หลายคนก็จะแวะมานะครับ บรรยากาศดีมีอาหารอร่อยนะครับ มีคาเฟ่มีกาแฟ หลากหลายมากเลยนะครับ บรรยากาศสวยงาม ดอกไม้สวยงามมากนะครับ นี่มีร่มให้นะครับ มีกระเป๋ามีดอกไม้มีอะไรให้ครับผม สามารถที่จะไปถ่ายรูปได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยดูครับจะมาคนเดียวเป็นครอบครัวก็มาได้ครับ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยที่สุดของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่มีสวนดอกไม้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ฮะ ก็ ลองมาถ่ายรูปเช็คอินลองมากินกาแฟ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดีตรงนี้ครับเปิดได้ก็หลายปีแล้วครับตรงนี้ครับผม ก็จะมีสวนอินทผลัมที่เราเห็นอยู่ด้านนู้นนะครับผม กำลังสวยงามนะฮะ ตั้งอยู่เส้นสุรินทร์ อำเภอปราสาทนะครับ เลยมหาลัยเฉลิมกาญจนาไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรามุ่งไปทางปราสาทเนาะ นะฮะ นี่ดอกไม้สวยงามมากนะท่านผู้ชมครับ นี่ก็มาเที่ยวชมกันได้เลยนะครับผม
Let's celebrate like the new year. Dance like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell 'em we made it, you know. Oh, tonight we gonna make it loud. Let's get up, let's get way too wild. They cannot take away from ya what's inside, see it shine on ya. You shine like diamond. You